สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ขนมปัง Channel
เอออะไรใช่แล้วอ่ะ
เรามาจับฉลากใช่
เอาวันนี้
จับฉลาก
วันนี้เรามาทำอะไรกัน
จับฉลาก
จับฉลากใช่ไหมวันนี้เราก็จะจับฉลากอีกหนึ่งวันนะเพราะว่าเมื่อวานเราจับ เป็นรางวัลเงินไปแล้วแต่ว่าคลิปนั้นเราตัดเสร็จไปแล้วนะ ใช่ไหมเราก็เลยต้องมาเปิดคลิปใหม่เราจะไม่ไปรวมกันนะโอเคเดี๋ยววันนี้เรามาดู มาดูวันนี้นะแต่วันนี้ไม่ได้เป็นตังค์เมื่อวานนะวันนี้เป็นสิ่งของนะ อ่าโอเคมีของใครมั่ง
มีของหนูของย่าแม่ของอ้าง
นำเสนอก่อน อ่า
เค้ก
อ๋อแล้วมีไฟด้วยนะ เป็นไฟเป็นไฟแวบ
ใช่ไฟแต่ไม่ให้ใครแตะต้องก่อนไหนตัวเล็ก
ๆโอเค
เดี๋ยวเดี๋ยว
อะไรเนี่ย
ขนมเค้ก
ขนมเค้ก
ขนมเค้กใช่ไหม
เออไม่ใช่ก็ให้ขนมเค้กจับอ่ะ
นี่เราจะมาให้ขนมเค้กจับอีกทีนะ
เค้กจับเบอร์จับเบอร์ว่าเบอร์เดียวเบอร์เดียว
อ่ะเร็วเร็วล้วงไปล้วงไปเร็ว ล้วงไปเร็ว
ให้ให้ให้เค้กจับตาเค้ก
ให้เค้กจับลูกเอาไปจับออกมา
อันนึงอ่ะ
เอามาเร็ว ได้แล้ว
อ่าเปิดเลข
เปิดแล้วเปิดแกะดูเร็วแกะดู แกะดูก่อนเร็ว
เสร็จ
อ้าวมีสองอัน
เอาตกมา เบอร์อะไร
ใครเบอร์อะไร ถ้าจับได้ของตัวเองอะ
แปด
ถ้าเกิดจับได้ของตัวเองเราก็ต้องจับใหม่สิ
เบอร์ห้า
เบอร์ห้า
เบอร์ห้าของใคร
เบอร์ห้าอยู่ไหน
ของปังโอเค
เบอร์ห้าได้อ้าวได้ขนมของของขนมปังมาขนมปังมามอบให้น้องเร็วๆ
ได้ของปัง ปัง ถือให้น้อง
ขนมปังมอบให้น้อง
มาเบอร์มาเบอร์มา อ่าพึ่งปังยื่นให้น้องเลย
อ่า ขนมปังยื่นให้น้อง
ยื่นให้น้องว่ะยื่นให้อ่า
อ่า
เค้กเอาเค้กรับ
หนึ่งสองสามรับจากพี่ปังเร็ว
รับเลย
รับจากพี่ปังอ่าโอเค ได้แล้ว
ตบมือตบมือหอม
ตบมือตบมือด้วยอ่าก็คือถ้าเราได้ของใครเราต้องตบมือแล้วนะ โอเคไหมโอเค
เอ้ได้ไปแล้วเอาไปโชว์เอาไปโชว์ ชื่อใครอ่านดิ
ชื่อ
ข้าวหอมข้าวหอมได้จับ
ข้าวหอม ข้าวหอมได้จับมาจับเบอร์ก่อนเร็ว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 
อ่าหอมมาจับเบอร์ จับเบอร์
เปิดดูก่อน เบอร์สอง
เบอร์สองเฮ้ย
โอ้ยได้กล่องใหญ่ โอ้ยได้ของอ้ำ
อ่ะมอบมอบ
โอ้ยได้ของพี่อ้ำนี่นะโอเค
มอบไป อ่าต่อไป
โชคดีเป็นจะได้ของหนูเพราะว่ามีขนมเต็มเลย
อ่า
อืม ไปบอกเขาได้ยังไงอะ
ขนมปังจับอ่า
อ่า
ขนมปัง
ขนมปังจับเอง
มาปังมา
มันก็เหลือไม่กี่คนนะ
อ่าเหลือปังขนมปังจับ
อืม
อยากได้ของใครปัง
ปังรางวัลใหญ่เหรอเบอร์สาม
เบอร์สามของย่าเอ้ย ถือไหวไหมเนี่ย เคเคเค
ถือไหวไหมเนี่ย วางก่อนลูกวางก่อนก็ได้มา วางก่อนแล้ว
อ่า
อ่า
ไปผมจับเลย ผมจับเลยนะ
ยังอีกได้
จับเลขเลย
อีกไม่เป็นไร
จับเลขเลยนะ
เอาของหอมด้วย
อ่าดูอาร์มจะได้ของใคร
ไม่โอเคไอ้ไอ้
ได้ของเค้กหรือเปล่า
เบอร์หนึ่ง
อ้าว
อ้าวเรื่องของหนู
อ่าได้ของหอม
เออนี่ก็
หอมมอบหน่อย
ขอมอบแล้ว หนึ่งสองสาม นี่
นี่แล้วเค้กอันนี้ให้ย่าอ่ะย่าได้ของเค้ก อ่า
แม่ของอันเดียวกันเลยพี่อ้ำ
เอา
ย่าย่าซื้ออะไรมา
เออแล้วเรามาแกะดูกันไหม
อ่าวางแกะ
เรามาแกะดูดีกว่าว่ามีอะไรมั่งเนาะ มา
ของย่าดีของย่าดี มาแกะเลย มาแกะเร็ว
ไอ้ปังได้ของรางวัลใหญ่สองอันแล้ววะเอาอะไรมากรีด แกะดีลูกแกะดีเอาไฟออกก่อนลูกเอาไฟออกก่อนลูก
หนูอยากรู้ว่าอ้าวก็ของหนูไปเป็นของพี่อ้ำตามที่พี่อ้ำอยากได้และของของที่หนูอยากได้เหมือนกัน
โอ้โห คืออะไรนะ คืออะไรนะ โอ้ย โหของโปรดปะเนี่ย
หนูชอบสีม่วง
อ่ะหนูชอบสีม่วงงั้นไม่เอาใช่ไหมงั้นไม่เอาให้พี่หอมนะ อ่ะ ไม่ได้ลูก
จับไปแล้วไง
อันนี้เราจับมาแล้วไงเราก็ต้อง
อ่ะทีนี้เค้กแกะเค้กแล้วมาแกะแล้ว
ฮะ อ้าว ทำไมอะลูกเราจับแล้วไงเราก็ต้อง อ้าว อยากได้เบอร์นี้
ไม่เป็นไรก็กินด้วยกันไง
เออครับเดี๋ยวกินด้วยกัน
อยากได้อะไรอยากได้ของหอม
อยากได้เบอร์หนึ่งซะงั้น
ก็ดูดิได้ขนม
อ่าแกะให้นี่
อ่า
นี่ของพี่หอมเนี่ย นี่ของพี่หอม
เนี่ย
แย่งกว่าตรงนี้
อ้าวนี่มีทั้งนมนะนี่
ดูดิ
ดูดิเนี่ยโอ้ยมีเงาะกระป๋องด้วยเนี่ย
น้องไก่ดูดิพี่อ้ำโคตรเยอะ
เนี่ยดูดิ
ขนมอ่ะ
โห
ก็หอมไปขี้โม้ให้น้องฟังว่ามีเยอะน้องอยากได้
เออ
เอาก็มีเยอะอยู่ ก็แบ่งด้วยกัน
อ่าเดี๋ยวแบ่งกันกินได้อยู่อ่าหอมแกะ
ไปบอก บอกมีทั้งขนมมีทั้งอะไร
ไม่ทำขนมได้ไง
นี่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 อยากได้กับผิดคนแล้ว
นี่
อยากได้หอมหอมเหรอ
ก็ได้เดี๋ยวแกะให้ดูว่า
นี่ของพี่หอม
นี่ดูอยากได้ผิดคนแล้วอยากได้ของผิดคนแล้ว
นี่ นี่รถบังคับนี่เห็นไหม
นี่อยากได้ผิดคนแล้ว
ปากกาจับนี่
นี่
พี่หอมได้รถ
ยังไม่แกะ
รถบังคับใช่ไหม
อืม
อ่า
เอาค่อยแกะ
อันนี้ก็คือรางวัลใหญ่นะถ้าเปรียบเป็นของเล่นคืออันนี้รางวัลใหญ่ถ้าเปรียบเป็นของกินอันนี้ก็คือรางวัลใหญ่นะอันนี้รางวัลนิดเดียวมีขนมห่อเดียว โอ้
อ่ะ
อ๋อเป็นขนมเขาใส่ให้เฉยๆใช่ไหม
เออ อ่า
ดูดิว่าของ
แกะหน่อยแกะหน่อย แกะเป็นเปล่า
ของพี่ปังเป็นอะไร
นี่นี่นี่อ่ะนี่ของเค้ก
แกะแกะแกะให้ดู
หอยเค้กหอยเค้กกันนะ
โอ้โห
โอ้ สวยจะตายอันเนี้ย อันนี้สวยว่ะ
ดูเก๋จังเลย
อ่า เออ คนนี้สวยอ่ะ
เออสวยว่ะของเค้กใช่ไหม
อ่า
โหอันนี้ดีจะตาย
สวยจังเลยอะลูก
นี่หอยเค้ก
นี่ของเค้กเนี่ย
นี่ของขนมเค้ก
กาไฟ นี่นี่นี่ไว้นี่
กาทราย
ตัวการ์ตูน
วางวางเนี่ยพี่ลง
สวยนะ
น่ารักดีอ่ะ
เออ
สองอันเลยอ่ะกล่องไหนของเรากล่อง
ชอบไหมเค้กชอบไหม ตรงนี้ของหนู โอเคเราปิดคลิปกันดีกว่าบ๊ายบายบ๊ายบายยังบ๊ายบายปิดกล้องปิดกล้องด้วยปิด
บ๊ายบาย
ไหนไม่โดน ปิดกล้องดิ ไม่โดน
ปิดตรงนี้ลูก
ไม่โดน ไม่ใช่
ตรงนี้ลูกตรงนี้ตรงนี้
ไม่ใช่ นี่แปะดิ นั้นจะปิดกล้องแล้วบ๊ายบาย ว้า